สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
ไม่มีใครคิดว่าเชลซีจะรอดจากที่นี่ได้ นาโปลีเต็มสูบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม มันคือปาฏิหาริย์ที่เนเปิลส์ และหลังจากนี้อาจเป็นจุดจบของชื่อสเตอร์ลิงกับเชลซี ทั้งหมดในคลิปนี้ไปรับชมกันครับ
วันนี้เราต้องมาพูดถึงค่ำคืนที่แฟนสิงห์บลูต้องจดจำ เมื่อเชลซีภายใต้การคุมทีมของเลียมโรเซเนีย สร้างผลงานระดับ masterpiece ที่สนามสตาดิโอเดียโกอาร์มันโดมาราโดนาท่ามกลางเสียงเชียร์อันบ้าคลั่งของแฟนบอลนาโปลี พวกเขาไม่ได้ไปเพื่อเอาตัวรอด แต่ไปเพื่อกำชัยชนะ และคว้าตั๋วรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้สำเร็จ เรื่องราวความมันในเกมนี้เป็นอย่างไร ใครคือฮีโร่ตัวจริง ไปติดตามพร้อมกันครับ เกมนี้โรเซเนียจัดเต็ม ส่งมาโลกุสโต และเวสลีย์โฟฟาน่ากลับมาคุมแนวรับ เชลซีเริ่มเกมได้นิ่งมากครับ พวกเขาพยายามคุมเกมเพื่อสยบเสียงเชียร์เจ้าถิ่น และในนาทีที่ สิบเก้า จุดเปลี่ยนแรกก็มาถึง เมื่อลูกยิงของรีสเจมส์ไปโดนแขนฮวนเคซุสในเขตโทษ ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษทันที และเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสที่สังหารเข้าไปอย่างเยือกเย็น ให้เชลซีออกนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ แต่ขึ้นชื่อว่านาโปลีพวกเขาไม่ยอมง่ายๆครับ หลังจากโดนนำเจ้าถิ่นบุกหนักจนเชลซีเริ่มรวน นาทีที่ สามสิบสาม อังโตนิโอแวการาโชว์ความมหัศจรรย์ เลี้ยงลุยผ่านทั้งไคเซโดและโฟฟาน่า ก่อนยิงเสียบมุมเข้าไปอย่างสุดสวย และก่อนหมดครึ่งแรกไม่นาน แฟนสิงห์บลูต้องเงียบกริบ เมื่อรัสมุสฮอยลุนมาชาร์จลูกเปิดของโอลิเวราเข้าไป จบครึ่งแรกนาโปลีแซงนำสองต่อหนึ่ง ในวินาทีนั้นเชลซีร่วงลงไปอยู่อันดับ สิบสอง ของตารางทันที ครึ่งหลังโรเซเนียตัดสินใจแก้เกมครั้งสำคัญ ส่งโคพาวเมอร์ที่เพิ่งหายเจ็บลงมาสร้างความต่าง แล้วแล้วนาทีที่ หกสิบ ชูเอาเปโดรก็เริ่มร่ายเวทมนต์ เขาหมุนตัวหนีตัวประกบก่อนกดด้วยซ้ายข้างไม่ถนัดจากระยะ ยี่สิบห้า หลา บอลพุ่งแรงเสียบตะข่ายแบบเมเรตหมดสิทธิ์เซฟ เชลซีตีเสมอ สองต่อ สอง แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ นาทีที่ แปดสิบสอง จังหวะสวนกลับเร็ว เอนโซจ่ายให้เปโดร ต่อไปที่พาวเมอร์ ก่อนที่พาวเมอร์จะแทงทะลุช่องคืนให้ชูเอาเปโดร กระชากเดี่ยวเข้าไปตะบันลูกรักบี้ เอ้ย ลูกฟุตบอลเข้าประตูอย่างแม่นยำ เป็นประตูปิดกล่องให้เชลซีชนะไป สามต่อ สอง พุ่งพรวดขึ้นมาจบอันดับที่ หก ของตาราง การันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยไม่ต้องไปเหนื่อยในรอบเพลย์ออฟ ชัยชนะครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงวุฒิภาวะ และความใจสู้ของทีมคนหนุ่มชุดนี้จริง ๆ ครับ จากที่เกือบจะตกรอบ กลับมาพังงาดในท็อป แปด และแน่นอนว่าเครดิตต้องยกให้ชูเอาเปโดร ที่เหมาคนเดียว สอง ประตูในคืนที่กดดันที่สุด จากฟอร์มการเล่นที่พลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้ คุณคิดว่าชูเอาเปโดรคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่จะพาเชลซีไปถึงตำแหน่งแชมป์ยุโรปในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ หรือทีมยังต้องปรับปรุงจุดไหนอีก คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเสริมทัพของเชลซีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลายคนอาจจะมองว่าทีมยังขาดจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแดนหน้า แต่ท่ามกลางความกดดันนั้น กลับมีเพชรเม็ดงามที่เริ่มเปล่งประกายขึ้นมาครับ วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวของชูเอาเปโดร หนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุด และอังเดรซานโตส กองกลางดาวรุ่งที่กำลังกลายเป็นหัวใจใหม่ในแผนการทำทีมของเลียมโรเซเนีย พร้อมสายสัมพันธ์พี่น้องชาวบราซิล ที่กำลังทำให้ห้องแต่งตัวของสิงห์บลูกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แฟนบอลเชลซีหลายคนอาจจะกำลังตั้งคำถามครับว่า เมื่อไหร่ทีมจะมีกองหน้าที่จบสกอร์ได้แบบสม่ำเสมอ ในขณะที่เลียมดีแลบยังคงต้องปรับตัว และเพิ่งทำไปได้เพียง สอง ประตูจาก สิบเก้า นัด แต่คนที่ก้าวขึ้นมาแบกความหวังไว้ได้น่าทึ่งคือชูเอาเปโดรครับ แม้ในช่วงที่ทีมประสบปัญหาเรื่องการทำประตู แต่เปโดรคือหนึ่งในไม่กี่คนที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาของจริง และพร้อมที่จะสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ แต่คนที่ขโมยซีนที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องยกให้อังเดรซานโตส กองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งกลับมาจากสตราสบูร์กครับ เดิมทีเขาเกือบจะต้องย้ายออกไปแบบยืมตัวอีกครั้ง แต่ต้องขอบคุณการตัดสินใจของเอนโซ มาเรสกา อดีตกุนซือเชลซีที่เลือกเก็บเขาไว้ และผลลัพธ์ก็คือ สถิติสุดโหดในเกมกับคริสตัลพาเลส ทั้งการตัดบอลและการชนะการดวลที่มากที่สุดในสนาม ด้วยอาการบาดเจ็บของโรเมโอ ลาเวีย และดาริโอ เอสซูโกทำให้ซานโตสได้รับโอกาส และเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่กองกลางตัวรับธรรมดา แต่มีความสามารถในการถอยไปช่วยแผงหลัง ยืดหยุ่นแท็กติกให้เป็นหลัง ห้า คนได้อย่างเนียนตา จนกูรูหลายคนต้องทึ่งในความนิ่งเกินวัยของเขา ความสำเร็จของซานโตสไม่ได้อยู่แค่เรื่องในสนามครับ แต่เขายังเป็นพี่ใหญ่และสะพานเชื่อมสำคัญให้เหล่านักเตะอเมริกาใต้ในทีม ทั้งเอสเตวาวิลเลียน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชูอัลเปโดร เปโดรได้ให้สัมภาษณ์กับ Sports Illustrated ว่าเขารู้จักกับซานโตสมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ในงานของ Adidas การได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งมันยอดเยี่ยมมาก เราเล่นด้วยความสบายใจเพราะรู้ใจกันมานานแล้ว นี่คือสิ่งที่เชลซีขาดหายไปนานครับ นั่นคือความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งระหว่างผู้เล่น ซึ่งซานโตสกำลังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของกลุ่มดาวรุ่งเหล่านี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เชลซีในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มองหากองหน้าคนใหม่ตามที่แฟนๆเรียกร้อง เพราะพวกเขากำลังมั่นใจในขุมกำลังแดนกลางและกองหลังที่มีอยู่ โดยเฉพาะการมีอยู่ของอังเดรซานโตส ที่พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถเล่นได้สารพัดประโยชน์ และเป็นกำลังสำคัญที่ทีมจะขาดไปไม่ได้แล้วในนาทีนี้
จากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของอังเดรซานโตสในตอนนี้ เพื่อนๆคิดว่าเขาดีพอที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรยาวไปจนจบฤดูกาลเลยหรือไม่ หรือเชลซีควรจะหาทางดึงกองกลางระดับโลกเข้ามาเสริมทัพอีกในช่วงตลาดรอบหน้า คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ อนาคตที่มืดมนในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ใครจะเชื่อครับว่าจากสตาร์ค่าเหนื่อยสูงสุดของทีม วันนี้ราฮีมสเตอร์ลิงกลายเป็นสมาชิกของทีมที่สโมสรพยายามโละทิ้งมาตลอดทั้งฤดูกาล ล่าสุดมีรายงานว่าเชลซีอาจต้องยอมควักเงินก้อนโตถึง ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อจบคดีนี้ให้ลงตัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และสถานีต่อไปของเขาคือที่ไหน วันนี้เราสรุปมาให้ฟังครับ ปัจจุบัน ราฮีมสเตอร์ลิงในวัย สามสิบเอ็ด ปี กลายเป็นส่วนเกินอย่างสมบูรณ์แบบครับ หลังจากเจ้าตัวกลับมาจากการยืมตัวที่อาร์เซนอล เขายังไม่ได้รับโอกาสลงสนามให้กับเชลซีเลย แม้แต่นาทีเดียวในฤดูกาลนี้ แม้สัญญาจะเหลืออีกถึง สิบแปด เดือน แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางของเขากับทีมสิงห์บลูภายใต้การนำของเลียมโรเซเนียจะมาถึงทางตันแล้ว เมื่อวานนี้โรเซเนียถูกนักข่าวถามถึงความคืบหน้าของสเตอร์ลิงคำตอบสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดที่เขาให้คือคำว่าไม่มีครับ ซึ่งเป็นการย้ำชัดว่าปีกรายนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไป ปัญหาใหญ่ที่สุดคือค่าเหนื่อยครับ สเตอร์ลิงรับอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งสูงที่สุดในสโมสร ไนซาคินเซล่า นักข่าวสายเชลซีจาก บี บี ซี รายงานว่า สโมสรพยายามหาทางออกทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการขายขาด การให้ยืมตัว หรือแม้กระทั่งการยกเลิกสัญญาด้วยความเห็นชอบร่วมกัน แต่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ หากต้องยกเลิกสัญญากันจริง ๆ มีรายงานว่าสเตอร์ลิงอาจเรียกค่าชดเชยตามสัญญาที่เหลืออีก สิบเจ็ด เดือน เป็นเงินสูงถึง ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ ประมาณ เก้าร้อย กว่าล้านบาท ซึ่งนี่คือโจทย์หินที่เชลซีต้องเลือกว่าจะยอมจ่ายเพื่อจบ หรือจะปล่อยให้เขากินเงินเดือนฟรีๆ ต่อไปจนหมดสัญญา มีกระแสข่าวว่านาโปลีนี่แหละครับ ที่แอบเหล่สเตอร์ลิงอยู่ เพราะพวกเขากำลังวิกฤตหนัก มีตัวหลักบาดเจ็บถึง เจ็ด ราย นอกจากนี้ยังมีทีมในลอนดอนอย่างเวสต์แฮมและฟูลแลมที่จับตาดูอยู่เช่นกัน ส่วนนิวคาสเซิลนั้นถูกตัดออกไปเรียบร้อย เพราะเจ้าตัวอยากอยู่ในลอนดอนมากกว่า ที่น่าสนใจคือ ก่อนหน้านี้เขาเคยปฏิเสธบาเยิร์นมิวนิกไปแล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ที่ถูกบีบแบบนี้ ท่าทีของสเตอร์ลิงต่อการไปค้าแข้งต่างแดน อาจจะเปลี่ยนไปในเดือนมกราคมนี้ครับ สถานการณ์ของสเตอร์ลิงคือบทเรียนราคาแพงของการเซ็นสัญญาบิ๊กดีลที่จบไม่สวย เชลซีจะยอมจ่ายค่าโง่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อตัดภาระ หรือสเตอร์ลิงจะยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อโอกาสในการลงเล่น มกราคมนี้ได้รู้กันแน่นอนครับ เพื่อนๆคิดว่าระหว่างยอมควักเงิน ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ยกเลิกสัญญาไปเลย กับการเก็บเขาไว้ซ้อมกับทีมสำรองจนหมดสัญญา ทางเลือกไหนจะส่งผลเสียต่อสโมสรเชลซีมากกว่ากัน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ และนี่คืออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของราฮีมสเตอร์ลิงกับภารกิจล้างบางแข้งค้างคลังของเชลซีครับ ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกข่าวสารฟุตบอลแบบนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดแชร์ส่งต่อประเด็นนี้ให้เพื่อนคอบอลคนอื่นๆ ได้รู้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุด ใครที่ไม่อยากพลาดข่าววงในและประเด็นร้อนก่อนใคร อย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ และสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่อยากสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตยิ่งขึ้น สามารถกดปุ่ม Join หรือสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนคอนเทนต์คุณภาพจากเราได้โดยตรงครับ วันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ